เรื่องของการ เอ็ม โอ ยู นะฮะ ตอนนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและกระทรวงแรงงานเตรียมทำ เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมกับผู้ประกอบการเครือข่ายร่วมพัฒนาทักษะ ห้า สาขาอาชีพด้วยกันครับ เรื่องการเรื่องงานกันบ้างนะฮะซึ่งคุณวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะเปิดเผยว่าขณะนี้เองพม.และกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานรวมถึงผู้ประกอบกิจการและเครือข่ายคนพิการจับมือกันครับดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการผู้ดูแลคนพิการสู่ความยั่งยืนบูรณาการการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพนะครับทั้งคนพิการผู้ดูแลคนพิการอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นทางเลยจนถึงปลายทางเป็นการเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของคนพิการดูแลคนพิการกำหนดเป้าหมายในการอัปเกรดพัฒนาทักษะตรงนี้เนี่ย สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง ขออภัยครับ ยี่สิบแปด คนซึ่งที่ผ่านมาพม.เองเนี่ยมีการสำรวจข้อมูลฝึกอบรมฝีมือแรงงานและความต้องการของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการตลอดจนจัดเตรียมและการประสานกลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะเข้าฝึกอบรมโดยคณะอนุบริหารกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอนุมัติโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการและดูแลคนพิการสู่ความยั่งยืนในอนาคตครับ
ซึ่งหลักสูตรนะครับการฝึกอบรมนะครับเขาบอกว่ามีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับได้แก่ สิบสอง ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง สามสิบ ชั่วโมง หกสิบ ชั่วโมง แล้วก็ เก้าสิบ ชั่วโมงครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่นะครับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการฝึกอบรมครับโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็องค์กรเครือข่ายในพื้นที่ ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า สาขาอาชีพครับอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มอาหารอาหารว่างสองนะครับศิลปะประดิษฐ์จักสานแล้วก็ของที่ระลึก สาม เกษตรแล้วก็อาหารแปรรูปจากเกษตร สี่นะครับเทคโนโลยีและช่างฝีมือ ห้า ก็คือการขายสินค้าและก็บริการครับ